เกิดเหตุแบบนี้ประกันภัยจ่ายแบบไหน กรณีที่มีรถมาจอดขวางอยู่หน้าบ้าน และเจ้าของรถออกไม่ได้ จนเกิดบันดาลโทสะถอยรถชนรถคันที่ขวางหน้าบ้านตัวเอง เพื่อจะออกไปทำธุระ ซึ่งประกันภัยรถยนต์ทุกประเภทจะให้ความคุ้มครองคู่กรณี ในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยเป็นฝ่ายผิด แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุจากการใช้รถ แต่เป็นความเสียหายที่เกิดจากเจตนาทำให้เกิดความเสียหาย คือเจ้าของรถที่โดนขวางอยู่มีเจตนาที่จะพุ่งชนรถคันที่จอดขวางบ้านตัวเอง ซึ่งความเสียหายที่เกิดจากเจตนาในครั้งนี้จะอยู่ในเงื่อนไขข้อยกเว้นของประกันภัยรถยนต์ทุกประเภท ในกรณีนี้เจ้าของรถที่ไปชนรถคันที่ขวางอยู่หน้าบ้านตัวเอง จะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งรถตัวเองและรถของคู่กรณี หากมีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ